สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2568 นะครับ สถานการณ์ของ set นะครับ ช่วงเช้ายังบวกอยู่นะครับ บวกอยู่ 1.60 จุด นะครับ 1.80 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,169.82 จุดนะครับ ตลาด set ก็ สีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI นั้นก็ บวกอยู่ 1.27 จุดนะครับ อยู่ที่ 244.79 จุดนะครับ สีเขียวเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เราจะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนะครับ มี Most Active Volume มากที่สุดของหุ้น 5 ตัวแรกนะครับ วันนี้ยังคงเป็น TTB นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ แม้ว่า set บวกเล็กน้อยนะครับ วันนี้ TTB นะครับบวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.98 สตางค์นั่นเองนะครับ โดยนะครับที่ผ่านมานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 8% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 3% 1 ที่ผ่านมาบวกไป 1% นะครับ PE อยู่ที่ 9.10 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 5.32% มี EPS ที่ 0.22 สตางค์นะครับ จังหวะกราฟของ TTB นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ sideway up ขึ้นไปทำกำไรต่อไป แม้ว่าราคาย่อลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ 0.01 สตางค์นะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ วันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ เพียง 332.95 million นะครับ ส่วน MACD sideway ขึ้นไปนะครับ MACD sideway ขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ RSI ก็ sideway ขึ้นไป ยืนอยู่ที่ 62 นะครับ สำหรับ OBV ก็ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นยืนยันว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็จากการเคลื่อนที่หรือวัฏจักรของราคาก็คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปสูงสุด เพราะนั้น แนวนะครับ แนวรับก็คือ 1.98 นะครับ ส่วนแนวเป้าสำคัญหรือแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณสัก 2.10 หรือ 15 สตางค์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าจะ cut loss ก็อยู่ที่ตรง เส้น Bollinger Band ตรงกึ่งกลางนะครับ ที่ราคา 1.94 นะครับ 1.94 หรือ 1. ต่ำกว่านั้นนิดหน่อย แต่ก็ประมาณ 1.94 นะครับ ถ้าเกิดจะ cut loss นะครับ นี่ก็คือแนว โน้มนะครับที่จะ ทำกำไรนะครับ ถัดมาตัวที่2นั้นนะครับ ก็คือตัว AAV นะครับ AAV หรือ Air Asia นะครับ วันนี้นั้นแม้ว่ามี volume มันเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็ เช้านี้ก็ร่วงลงไป 0.08 สตางค์นะครับมาอยู่ที่ 1.57 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ลบไป 40% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 23% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 11% นะครับดูเหมือนว่าจะ sideway down ลงมานะครับสำหรับ AAV นะครับ PE อยู่ที่ 8.10 เท่านะครับ 6.10 เท่านะครับ PE นะครับ 6.10 เท่านะครับ มี EPS ที่ 0.27 สตางค์นอกนั้นยังไม่มีอะไรนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็เห็นว่าเขาย่อลงมานะครับ เป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนแต่ว่ามี volume เข้านะครับ มี volume เข้าที่ คือสีเขียวแล้วก็เป็นแท่งเขียวยาว อยู่ที่ 85.76 นะครับนั่นหมายความว่า มีโอกาสเด้งขึ้นไปในจังหวะถัดไปนะครับถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า เขานะครับมีการเดินทางของราคาขึ้นสูงสุดลงมาต่ำสุดจังหวะถัดไปอาจจะดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดด้วยก็ตามนะครับ volume เข้าวันนี้นะครับแล้วก็ MACD ยังคงชี้ลงเพราะฉะนั้นราคายังคงจะลงต่ำได้ต่อไปเช่นเดียวกับ RSI นะครับ RSI อยู่ที่ 22 นะครับถือว่าลงมาต่ำมากทีเดียวนะครับถ้าจะกลับตัวก็จะกลับตัวที่ 17 หรือ 18 นะครับ OBV ก็ sideway down ลงมานะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับอาจจะลงอีกเล็กน้อยก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจังหวะของ ราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวด้านบนและกรอบ linear regression สีเขียวด้านล่างไอ้สีแดงด้านล่างนะครับราคาจะขึ้นลงเช่นนี้ เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่า ราคานั้นนะครับ ราคานั้น มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับเราดูจากตรงนี้นะครับ ลงเสร็จขึ้นสูงสุดสูงสุดเสร็จลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นสูงสุดสูงสุดลงต่ำสุด เราก็จะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะ ค่อยๆเปลี่ยนทิศทางนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ช่วงนี้ของ AAV ก็ยังคง sideway down นะครับ ก็ บทพิจารณานะครับ วางแผนต่อไปนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 นะครับก็คือ VGI นะครับ VGI ปกติเราจะต้องเก็งกำไรแล้วก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแต่ว่าวันนี้นั้นราคา ไม่บวกไม่ลบนะครับอยู่ที่3บาท 0.3.06 สตางค์นะครับหลังจาก เมื่อสักครู่ก็ลบไป 0.02 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ VGI นั้นก็ ลบอยู่ 14% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 6% 1 นาทีที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 2% นะครับ sideway down ลงมานะครับ PE อยู่ที่ 123.30 เท่านะครับ มี EPS บวกอยู่ 0.04 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ ในจังหวะของการเก็งกำไรนี้ก็ ช่วงจังหวะนี้คือย่อเข้ารับนะครับ ถ้าย่อให้เข้ารับนะครับ ถ้าย่อให้เข้ารับสำหรับ VGI เพราะว่าจังหวะถัดไปนะครับ ถ้าเรารับนับจากวัฏจักรของราคาคือสูงสุด ก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด เพราะฉะนั้น ก็คือแนวรับอยู่ที่ 3.0608 สตางค์นะครับ แนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านหรือเป้าสำคัญอยู่ที่ 3.79 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะ cut loss ก็น่าจะเป็น เส้น linear regression ด้านล่างนะครับ ถ้า cut loss นะครับ เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ขออภัยนะครับ คือเส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ที่ราคาประมาณสัก 2.2.86 นะครับ cut loss นะครับ ส่วนตอนนี้ราคาที่ 3.08 นะครับ ราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็รอลุ้นราคาช่วงบ่ายๆน่าจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ volume เข้ามาเป็นอันดับ 3 นะครับ อยู่ที่ 74.89 million ส่วน MACD ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ RSI sideway ออกด้านข้าง OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรต่อไปสำหรับ VGI นะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ เช้านี้บวกขึ้นไป 0.07 0.07 นะครับ สตางค์นะครับ ก็คือ SGC นะครับ ราคามาอยู่ที่ 0.98 สตางค์นะครับ โดย SGC 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 18% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 4% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 5%นะครับ PE อยู่ที่ 34.91 เท่านะครับ มียิวที่ 0.04 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ กราฟก็ดูเหมือนว่ากำลังจะ turnaround หรือ rebound นะครับ ราคาดูเหมือนว่าดีดกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาเป็นแท่งใหญ่ทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 47.14 million นะครับ ส่วน MACD ก็ sideway ถึง sideway up ยืนอยู่บนเส้น zero พอดีนะครับ RSI ชี้ขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 54 ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับ แล้วก็ OBV ก็ชี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ไปชนเส้น2ร้อยวัน หรือไปทดสอบแนวต้านสูงสุดที่เส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ แนวรับอยู่ที่ 0.98 นะครับ แล้วก็แนวต้านหรือเป้าสำคัญก็จะขึ้นไปที่ 1.20 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าจะ cut loss ก็ต้อง cut loss ที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างที่ราคาประมาณ 0.88 นะครับ ก็บอกทั้งแนวต้าน บอกทั้ง แนวรับ แล้วก็บอกทั้งแนว cut loss ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ บอกละเอียดทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายของเช้าวันนี้นะครับ ก็คือตัว PRM นะครับ PRM นะครับเช้านี้ลดลงไป 0.85 สตางค์อยู่ที่ราคา 5.55 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา PRM ลบไป 36% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 22% 1 ที่ผ่านมาก็ลบไป 16% sideway down อย่างชัดเจนนะครับ PE อยู่ที่ 6.92 เท่านะครับ มี yield ที่ 7.62% มี EPS ที่ 0.90 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.24 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะของการย่อลงไปอย่างชัดเจนนะครับ ราคาวันนี้ดูเหมือนว่าร่วงลงไปนะครับ ร่วงลงมาอย่างรุนแรง แต่ว่ามี volume เข้ามา เพราะว่า volume ซื้อถัวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ มี volume 7 34.45 million นะครับ ส่วน MACD ก็ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลง OBV ก็ sideway down เพราะว่าราคาร่วงลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนถ้าเกิดท่านยังไม่ได้เล่นหรือไม่เคยดู PRM ก็ต้องอาจจะช้อนราคาเพราะว่ารอเด้งก็คือราคาตอนนี้ต่ำที่สุดนะครับที่ราคา 5.50 บาทนะครับ ก็เข้าช้อนที่ราคา 5.0 บาท แล้วราคามันจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าดูจากวัฏจักรราคานะครับ ถ้าราคาสูงสุดลงมาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็คือต้องมีการซื้อที่0จุดที่ 5.05 แล้วก็ทำการตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ที่ 0.05 แล้วกันนะครับ อย่าให้มันต่ำกว่านี้นะครับ ก็เราจะเสียแค่ค่าซื้อหรือค่าตรงแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามันทำกำไรดีดดีดกลับขึ้นไป เราก็ได้กำไรอย่างชัดเจนลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังถึงวิธีการที่จะทำกำไรนะครับ ก็ถ้าตัวนี้ก็คือแนว cut loss ก็อยู่ที่แนวซื้อหรือแนวรับก็คือ 5.05 5.50 สตางค์นะครับ ส่วนถ้าจะแนวต้านหรือแนวทำกำไรสูงสุดตัวนี้จะอยู่ที่เส้น2ร้อยวันนะครับ ก็ราคาถ้าดีดกลับขึ้นไปก็จะไปชนเส้น2ร้อยวันที่ราคา 8.17 สตางค์นะครับ ถือว่าได้กำไรเยอะทีเดียวนะครับ จาก 5 บาทขึ้นไป 8 บาทนะครับ ก็ต้องอดทนต่อไปนะครับสำหรับ PRM นะครับ ก็เล่าให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาทำตามนี้ แต่ว่าการตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านนักทุนเอง แล้วก็พิจารณาดีๆนะครับ เพราะว่ามันคือกำไรของท่านนักทุนเองนะครับด้วยความเคารพนะครับ เพราะนั้นก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ